บ้านพักหัวหินตระกูลอ เออจริงๆตาลอยู่ไม่ไม่ไกลเลยนะคะกับหัวหินนะแล้วมาบ่อยแล้วตาลนะอยากได้ที่พักที่แบบเป็นส่วนตัว แล้วก็ไม่ไกลเมืองมากที่เนี่ยตอบโจทย์มากเลยค่ะ ก็ดูจากบรรยากาศแล้วก็โอเค แล้วก็ที่สำคัญอ่ะมีเด็กๆ เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะมีแบบพื้นที่ส่วนตัวให้เล่นน้ำด้วย ก็ที่นี่ถูกใจที่สุดแล้วค่ะ ครั้งแรกที่เข้ามาคือ ตกใจที่นอนมีเยอะมากแล้วพักได้ ยี่สิบ คน ตอนแรกก็คิดว่าแบบนอนได้แค่ สี่ห้า คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะไปที่อื่นมาก็คือเขาพักได้ไม่เยอะอะแต่ที่นี่คือเยอะได้เยอะแล้วที่สำคัญคือสะอาดในครัว แล้วก็ชอบเป็นคนชอบร้องเพลงอะไรอยู่แล้วไงคะชอบคาราโอเกะมาก แล้วก็สวนน้ำตรงนี้คือแบบทัชใจอยากจะเล่นน้ำมากเลยค่ะ ตอนนี้ชอบค่ะ ชอบสระน้ำสำหรับคนที่จะมานะคะเนี่ยตาแนะนำที่นี่เลยค่ะ มาเป็นครอบครัวมาเป็น family นะที่นี่ตอบโจทย์ แล้วก็จะให้ความสะดวกสบายกับคุณเยอะมาก คุณสามารถมี activity ได้ทุกอย่างความสัมพันธ์ในครอบครัวกระชับขึ้นแน่นอนค่ะ หรือว่าจะมากับเป็นหมู่คณะในเพื่อนก็ได้นะคะ เลี้ยงสังสรรค์อย่างนี้ก็ได้เลยค่ะ ที่นี่ที่สำคัญเลยนะคะสำหรับคณะแบบว่ามาสังสรรค์นะคะคาราโอเกะเต็มที่เลยค่ะ <laughs> อย่าลืมที่นี่นะคะ บ้านพักหัวหินตระกูลอค่ะ บ้านพักหัวหินตระกูลอ